วันนี้หลวงพี่ก็มีจะ มา เล่าธรรมะ การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเกิดขึ้นการบำเพ็ญทานรักษาศีล และเจริญภาวนา สมบูรณ์ครบถ้วน ข้ามภพข้ามชาติตลอดมา ความดีที่สะสมไว้ จึงกลั่นเป็นบุญเป็นบารมีมากตามลำดับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ บังเกิดขึ้นในภัทรกัปนี้ก็มี มีรวมทั้งหมดห้าพระองค์ ในภัทรกัปนี้ ก็มีหนึ่ง พระกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้า สามพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่พระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้าพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันคือ พระพุทธเจ้านามว่าพระสมณโคดม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ที่สี่ของกัปนี้ การสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์เพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ตั้งความปรารถนาในใจ เปล่งวาจาแล้วจึงได้รับพุทธยากรใช้ระยะเวลาดังนี้ หนึ่งพระปัญญาธิกะพุทธเจ้า ปรารถนาในใจเจ็ดอสงไขย เปล่งวาจาเก้าอสงไขย ได้รับพยากรณ์ สี่อสงไขยแสนกัป รวมยี่สิบอสงไขยแสนกัป พระสัทธาธิกะพุทธเจ้า ปรารถนาในใจ สิบสี่อสงไขยเปล่งวาจาสิบแปดอสงไขย ได้รับพยากรณ์แปดอสงไขยแสนกัป รวมสี่สิบอสงไขย แสนกัป สาม วิริยะธิกะปรารถนาในใจ ยี่สิบแปดอสงไขย เปล่งวาจาสามสิบหกอสงไขย ได้รับพยากรณ์ สิบหกอสงไขยแสนกัปรวมแปดสิบอสงไขยแสนกัป พระโพธิสัตว์ทรงเลือกเกิด อย่างไร ปัญจ มหาวิโลกนะ หนึ่งการ คืออายุไขของมนุษย์ อายุไขของมนุษย์ขึ้นอยู่กับกระแสสังขาร และการทำความดี หากทำดีมากขึ้น อายุก็จะเพิ่มขึ้น หากทำดีน้อย อายุไขก็จะลดน้อยลง อายุไขของมนุษย์อยู่ในระหว่างสิบปี แต่พระโพธิสัตว์ทรงเลือกอายุไขมนุษย์ระหว่าง ร้อยปี ถึงแสนปีถ้าหากน้อยกว่าร้อยปี มนุษย์ก็จะมีจิตใจ หยาบช้าเกินกว่าจะฟังธรรมให้แตก จนบรรลุพระนิพพานได้ ถ้าเกิน หนึ่งแสนปีมนุษย์ก็จะเริ่มประมาท ความแก่ความเจ็บ ความตาย เพราะอายุยืน ความตายมาถึงช้า ไม่เห็น อริยสัจสี่ หรือธรรมใดๆเลย สอง คือเรียกทวีป ทวีปมีสี่ อุตรอุตรกุตุรุทวีป บุพเวทหวิทวีป ชมพูทวีปและ อมรโคยานทวีปพระโพธิสัตว์ เรียกมา เกิดที่ชมพูทวีปเป็นทวีปที่จะจุติทุกครั้งเพราะมนุษย์ในชมพูทวีป มีทั้งความสุขและความทุกข์ มีความเห็นทุกข์เห็นสุข ได้ดีกว่ามนุษย์ในทวีปอื่นๆ สาเหตุ อีกอย่างที่เลือกลงมา มนุษยภูมิเพราะมนุษย์เห็นสุข ทุกข์ได้ง่ายที่สุดสัตว์ในอบายภูมิมีสี่ แต่ความทุกข์ไม่เห็นสุขกระจ่างเทวดาพรหมก็เห็นสุขมากกว่า ทุกข์จน อยากที่จะ ทำให้เป็นพระอรหันต์ได้ อีกทั้งมนุษย์ทำบุญได้จึงทรงเลือกมนุษย์ สามเรียกประเทศประเทศที่จะประสูติ พระโพธิสัตว์จะทรงเลือก ประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรือง เศรษฐกิจดี มีประชากรหนาแน่น มีนักปราชญ์เจ้าสำนักเป็นที่ รวมของการศึกษาและศิลปะวิทยามากมาย มีผู้คุณธรรมมากมายจะสามารถเผยแผ่ ทำให้รุ่งเรือง มีคนรู้จักมากได้ สี่เลือกตระกูล ตระกูลที่จะประสูติ พระโพธิสัตว์ทรงเลือก ได้ระหว่าง วรรณกษัตริย์กับวรรณพราหมณ์ ว่าในช่วงเวลานั้นตระกูลใดเจริญมากกว่ากัน ได้รับการยอมรับมากกว่ากันในสี่อสงไขยแสนมหากัปล่าสุดนี้ มีพระพุทธเจ้า จากตระกูลกษัตริย์มากกว่าแต่ในพันกัปนี้มีพระพุทธเจ้าจากตระกูลพราหมณ์มากกว่า พระกกุสันทะพระโกนาคมนะ พระกัสสปะและพระเมตตายไตร มีเพียงพระคมนะโคดมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวที่มาจากตระกูลกษัตริย์ ห้าทรงเลือกมารดา มารดาผู้ให้กำเนิด และกำเนิดอายุของ พระมารดาหลัง ประสูติ พระโพธิสัตว์จะทรงเลือกผู้หญิงจาก ตระกูลกษัตริย์หรือพราหมณ์ ที่รักษาศีล รักษา ธรรมได้ดีที่สุด บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ ไม่ดื่มสุราไม่หลงในอบายมุข ไม่โลเลในบุรุษ และทรงกำหนดอายุของพระมารดาว่ามีประมาณเท่าใด เพราะพระครรภ์ที่ประทับแห่งพระโพธิสัตว์ ผู้จะเสด็จอุบัติตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เปรียบประดุจพระคันธกุลีแห่งพระบรมศาสดาไม่สมควรแก่ผู้อื่น พระบรมโพธิสัตว์ทรงเลือกพระมารดาที่บริสุทธิ์ ไม่แปดเปื้อนมลทินโทษมิฉะนั้น จะยากแก่การเผยแผ่พระศาสนา เพราะจะถูกโจมตีว่ามารดาของพระศาสดาไม่บริสุทธิ์ พระนางสิริมหามายาได้อธิษฐานเป็น พระพุทธมารดา มาต่ออดีตกาล เมื่อ ประสูติพระบรมโพธิสัตว์ เจ้าได้เจ็ดวันก็เสด็จ ทิวงคต ไปบังเกิดที่เป็นเทพบุตรสถิตในดุสิตเทวโลก ตามประเพณี พระพุทธมารดาไม่ได้เป็นหญิง อย่างเก่าที่เกิดเป็นหญิงเพราะอธิษฐานขอเป็นมารดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรม ที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธกาลธรรมคือ ธรรมอันบ่มโพธิญาณ หรือที่เรียกกันว่า บารมี บารมีแปลว่าการกระทำอันประเสริฐคือ ผลของกุศลธรรมขั้นสูงยิ่งเพราะบริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่เจือด้วยธรรมดำ ความหมายของบารมี คำว่าบารมีมาจากคำว่า ปรมะแปลว่าอย่างยิ่ง หมายความว่าดำเนินไปในทางที่ดียิ่งขึ้นไป บารมีนั้นก็คือบุญแต่เป็นบุญที่เข้มข้นมาก เป็นบุญที่ควบแน่นกล่าวคือ บุญที่เราทำในแต่ละวันได้แก่การให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นต้น จะคอยรวมตัวกันมาขึ้นเรื่อยๆ และจะกลั่นตัวเป็นบารมีซึ่งลักษณะของบารมีใน ทางธรรม ปฏิบัตินั้นหลวงปู่วัดปากน้ำกล่าวไว้ว่า บารมีก็มีลักษณะเป็นดวงกลมรอบตัว ดวงบุญขนาดหนึ่งคืบ เมื่อกลั่นเป็นดวงบารมีแล้วจะเหลือขนาดหนึ่งนิ้ว การสร้างบุญโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นี้ส่งผลให้บุญที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเป็นบุญที่มีคุณภาพสูง มีความเข้มข้น สร้างบุญแบบ ปกติ ของชาวโลกทั่วๆไป และจะทำให้บารมี ที่สั่งสมนั้นเต็มเปี่ยมได้โดยเร็ว ด้วยเหตุที่เวลาสร้างแต่ละครั้งนั้น ทำแบบสุดชีวิต ทำโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นี่เองจึงเรียกการสร้างบุญแบบนี้ว่าการสร้างบารมีเพราะว่าต่าง จากการสร้างบุญแบบธรรมดา อีกในหนึ่งการสร้างบารมีคือการฝึกฝนอบรมตนเอง ขัดเกลา แก้นิสัยที่ไม่ดีออกไป มันสั่งสมบุญทุก ทั้งทานศีลภาวนา เพื่อขจัดความโลภความโกรธ และความหลง เอาชีวิตไปเดิมพันผลก็คือได้บารมีติดตัวไป ข้ามภพข้ามชาติต่อไปนี้ก็ให้รับฟังดูวิดีโอนะครับ
ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเป็นเวลาที่เราจะได้เพิ่มเติมความสุข ความสำเร็จให้แก่ชีวิต โดยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นสัจธรรมที่นำมาซึ่งความสุข และความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล ทุกวันนี้ มนุษย์กำลังสับสน ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เมื่อไม่ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตจึงต้องเวียนวนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ระทม เหมือนถูกตรึงด้วยเครื่องพันธนาการ ยากจะสลัดออกได้ แต่เมื่อได้ฟังพระสัทธรรม จึงจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และสามารถ สร้างคุณค่า ให้แก่ชีวิตได้อย่างแท้จริงกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายโพธิปัญหาชาดกว่า บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่ประพฤติกรรมอันเป็นบาป ถูกความทุกข์กระทบแล้ว แม้จะพลาดพลั้งไปก็สงบอยู่ได้ ไม่ละทิ้งธรรมการสร้างบารมี เป็นหน้าที่หลักของเราในการเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ ในช่วงเวลาที่กำลังสร้างบารมีอยู่นั้น บางครั้งเราก็พบเจอกับความยากลำบาก และอุปสรรคต่างๆ ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดา เพราะหนทางการสร้างบารมี มิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคที่เกิดขึ้น จะหล่อหลอมให้เรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง และเป็นเครื่องทดสอบกำลังใจว่า เรามีหัวใจของยอดนักสร้างบารมี เต็มเปี่ยมแค่ไหน สำหรับผู้มีอุดมการณ์ที่มั่นคง มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร ก็จะไม่หวั่นไหว ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมา เพื่อทดสอบและส่งเสริมการสร้างบารมีของเรา ให้เข้มข้นยิ่งขึ้น หากเราไม่หวั่นไหว อุปสรรคก็จะไหวหวั่นและย่อท้อต่อเราไปเอง พระบรมโพธิสัตว์ ทุกภพทุกชาติ ที่สร้างบารมี ท่านก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันทุกครั้งไป แม้จะพบเจออุปสรรคนานับประการ ก็ไม่เคยคิดท้อแท้ หรือเบื่อหน่ายคลายความเพียร ท่านไม่เคยยอมให้ชีวิต ว่างเว้นจากการสร้างบารมีเลย จะแสวงหาบุญอยู่ตลอดเวลา และเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ท่านจะตั้งสติมั่น ใช้ปัญญาแก้ไข และก็ฝ่าฟันเอาชนะ อุปสรรคเหล่านั้น มาได้ทุกครั้งไป จนได้มาเป็นพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ยอดนักสร้างบารมีที่แท้จริง จะไม่เสียเวลามาคิดคำนึง ถึงสิ่งที่ทำให้ท้อแท้ หรือวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น จะไม่ยอมให้อุปสรรค มาเป็นกำแพงขวางกั้น การสร้างบารมี แต่จะมองข้ามอุปสรรคเหล่านั้นเสีย หากรู้ว่า วิธีการใดเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น แม้ชีวิตท่านก็ยอมสละได้ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวาง การสร้างบารมีของท่านได้ เพราะเมื่อใจเราใหญ่ โลกก็เหลือใบนิดเดียวเท่านั้น พวกเราเองก็เป็นยอดนักสร้างบารมี มีใจของพระบรมโพธิสัตว์ ที่ปรารถนา จะเห็นชาวโลกและสรรพสัตว์ พ้นจากความทุกข์ เมื่อเราได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ พร้อมที่จะสร้างบารมี ได้ดีที่สุดอย่างนี้แล้ว จึงไม่ควรปล่อยให้โอกาสดีนี้ผ่านเลยไป ควรใช้โอกาสนี้สร้างบารมีให้เต็มที่ โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ให้เอาอย่างนักสร้างบารมีในกาลก่อน ที่มีใจมั่นคงยิ่งกว่าขุนเขา แม้มีผู้มาบอกให้เลิกทำความดี และกำลังประสบความทุกข์ยากลำบาก ก็ไม่ว่างเว้นจากการสร้างบารมี เหมือนท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นยอดอุปถากฝ่ายชาย ที่มีความศรัทธามั่นในพระพุทธศาสนา ถึงกับเอาเงินไปปูเต็มพื้นดิน เพื่อแลกกับพื้นที่ที่จะสร้างวัดเชตวัน ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง ถึงห้าสิบสี่โกฏ เมื่อสร้างวัดเสร็จแล้ว ท่านก็หมั่นไปวัด ถวายสังฆทาน ฟังธรรมไม่ได้ขาด โดยไม่เคยไปมือเปล่าเลย ทานทั้งหลายที่ท่านบริจาคนั้น มากมายเกินที่จะคณานับ ด้วยความใจใหญ่กล้าคิด และทุ่มเทให้กับงานพระศาสนา เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูบ้าน กลัวว่าทรัพย์สมบัติของท่านอาจจะหมด จึงคอยหาโอกาสบอกให้ท่านเลิกไปวัด เลิกถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ พอดีในช่วงนั้น ท่านเศรษฐี สมบัติขาดมือพอดี การค้าขายก็ไม่คล่องตัว เงินทองที่เพื่อนยืมไปก็ไม่ได้คืน ทรัพย์ที่ฝังไว้ริมตลิ่งก็ถูกน้ำพัดพาไป ท่านเศรษฐีจึงยากจนลง แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์ถวายทานไม่ได้ขาดเลย แม้จะมีเพียงน้ำผักดอง กับข้าวปลาเกลียน ก็ยังคงทำทานตามปกติ เทวดาได้โอกาส จึงปรากฏกายอยู่ต่อหน้าท่านเศรษฐี พูดเตือนไปว่า ท่านเศรษฐี ท่านจะได้ทำทานอีกต่อไปเลย ตั้งแต่เข้าวัดมา ก็มีแต่ยากจนลง ท่านน่ะไม่ได้อะไรเลย ควรหันกลับมาเร่งรีบทำธุรกิจ เพื่อจะได้ทรัพย์สมบัติกลับคืนมาบ้าง จงเลิกทำบุญเสียเถิด เศรษฐีพอได้ฟังเช่นนั้น แทนที่จะเชื่อฟังคำของเทวดา กลับบอกเทวดาว่า ท่านเป็นถึงเทวดา ทำไมมาบอกให้เราเลิกทำบุญ ท่านจงออกไปจากบ้านของเราเสียเถิด เราจะไม่ยอมเลิกทำบุญเป็นอันขาด เทวดาเมื่อโดนขับไล่เช่นนั้น จึงไม่มีวิมานอยู่ เพราะตัวเองน่ะมีบุญน้อย เกิดรู้สึกสำนึกผิด จึงไปขอร้องให้เทวดาชั้นต่างๆมาช่วยพูดกับท่านเศรษฐี ให้ท่านยกโทษให้ แต่เทวดาเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะช่วยได้ พระอินทร์จึงแนะวิธีว่า ถ้าอยากให้เศรษฐียกโทษให้ ต้องไปทวงหนี้คืนให้ท่านเศรษฐี แล้วไปเอาทรัพย์ที่ถูกน้ำพัดไปกลับคืนมา และยังมีสมบัติที่อยู่ใต้ทะเลอีกมากมาย ให้ไปขนมาให้เศรษฐีได้ทำบุญต่อ แล้วเศรษฐีจะยกโทษให้ เทวดาตนนั้นจึงทำตามที่พระอินทร์บอกทุกอย่าง แล้วก็กลับมาบอกท่านเศรษฐี พร้อมทั้งขอยกโทษให้แก่ตนด้วย เพราะที่พูดไปอย่างนั้นก็ด้วยความเป็นห่วงท่านเศรษฐี
ก็เมื่อกี้ก็ได้ฟัง case study ในการสร้างบารมี ของปิณฑกะมหาเศรษฐีนะ ก็มีการบำเพ็ญ บารมีสิบทัศก็มี ทาน คือการให้การสละ สิ่งของให้กับผู้คนตกทุกข์ได้ยาก สองศีลการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ความประพฤติดีงามถูกต้องตามระเบียบวินัย เนกขัมมะบารมี คือการออกบวช ความปลีกตัวปลีกใจออกจากกามคือออกบวช ถึงสละทางโลกเข้ามาปฏิบัติในทางธรรม สี่ปัญญาบารมี ความรอบรู้ ความหยั่งรู้เหตุผล เข้าใจภาวะของสิ่งทั้งหลาย ตามความเป็นจริง สี่ วิริยะบารมี คือความเพียร ความแกล้วกล้า ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรค พยายามบากบั่นอุตสาหะก้าวหน้าเรื่อยไป ไม่ทิ้ง ธุระหน้าที่ คือความเพียรความแกล้วกล้า ห้า ขันติบารมี ก็คือความอดทน อดทนของจิตใจสามารถใช้สติปัญญาควบคุมตนให้อยู่ใน อำนาจเหตุผล และแนวทางประพฤติ ที่ตั้งไว้เพื่อจุดหมายอันชอบ ไม่ลุกอำนาจกิเลส สัจจะบารมี ความจริงคือ พูดจริง ทำจริงและก็จริงใจ อธิษฐานบารมี คือความตั้งใจมั่น การตัดสินใจเด็ดเดี่ยว วางจุดหมายแห่งการกระทำของตนไว้แน่นอน และทำดำเนินตาม อย่างแน่วแน่ เมตตาบารมี ความรักใคร่ความปรารถนาดี มีไมตรี คิดเกื้อกูลให้ผู้อื่นและเพื่อนร่วมโลกทั้งปวงมีความสุขความเจริญ อุเบกขาบารมี ความวางเฉย ใจเป็นกลางความวางใจ สงบราบเรียบสม่ำเสมอ เที่ยงธรรมไม่เอ็นเอียงไปด้วยความยินดียินร้ายหรือชอบฟัง เป้าหมายของเรา เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี สะสมบุญ ทำพระนิพพานให้แจ้ง ทำความดีทุกรูปแบบ อย่างเอาชีวิตไปเดิมพัน เป้าหมาย ชีวิตสามระดับของมนุษย์ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา เป้าหมายระดับที่หนึ่ง เป้าหมายบนดิน ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์เป็นหลักธรรมในพุทธศาสนา คือประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่าง บ้างเรียกว่าหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ หรืออาจเรียกกันเต็มๆว่า ทิฏฐธรรมนิกัตถสังคประโยชน์สุขขั้นต้น เพื่อประโยชน์สุขสามัญที่มองเห็นกันในชาตินี้ ที่คนทั่วไปปรารถนา มีทรัพย์มียศมีเกียรติและก็ไมตรีเป็นต้น อันจะสำเร็จด้วยธรรมสี่ประการคือ อุตฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น เช่นขยันหมั่นเพียร เลี้ยงชีพด้วยการหมั่นประกอบการงาน เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในการงานนั้น ประกอบด้วยปัญญา เครื่องสอดส่องอันเป็นอุบายในการทำงานนั้นให้สามารถทำงานได้สำเร็จ อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาโภคทรัพย์ ที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรโดยชอบธรรมเข้ารักษาคุ้มครองโภคทรัพย์เหล่านั้นไว้ได้พร้อมมูล ไม่ให้ถูกลัก หรือถูกทำลายไปโดยภัยอันตรายต่างๆ กัลยาณมิตรตา คบคนดีไม่คบคนชั่ว อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใดๆย่อมดำรงตน เจรจาสนทนากันกับบุคคลในบ้าน หรือนิคมนั้นๆซึ่งเป็นผู้มีสัมมาจารบริสุทธิ์ ผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลจาคะและก็ปัญญา สมชีวิตา อยู่อย่างพอเพียง รู้ทางเจริญทรัพย์และทางเสื่อมของโภคทรัพย์ แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะสม ไม่ให้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ด้วยคิดว่ารายได้ ของเราจะต้องเหนือกว่ารายจ่าย และรายจ่ายของเราจะต้องไม่เหลือ รายได้ เป้าหมายลำดับที่สอง เป้าหมายบนฟ้า สัมปรายิกตะประโยชน์ภายหน้า ประโยชน์ขั้นสูงขึ้นไป อันได้แก่ ความมีจิตใจเจริญงอกงามด้วยคุณธรรมความดี ทำให้ชีวิตนี้มีค่า และหลักประกันชีวิตในภพหน้าซึ่งจะสำเร็จ ได้ด้วยธรรมสี่ประการคือ ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคคือสละออก ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา ธรรมสี่อย่างนี้ เรียกว่าสัมปรายิกตะสังวัตนิยกรรม หลักธรรมข้อปฏิบัติของคฤหัสถ์เป้าหมายระดับที่สาม เหนือฟ้า ปรมัตถธรรมคือธรรมชาติ ที่เป็นความจริง แท้แน่นอน ที่ดำรงลักษณะ เฉพาะของตน ไว้โดยไม่ผันแปรเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมที่ ปฏิเสธความเป็นสัตว์ ความเป็นบุคคล ความเป็นตัวโดยสิ้นเชิง ปรมัตถธรรมนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสภาวธรรม ปรมัตถธรรม หรือสภาวธรรมนี้มีสี่ประการคือ หนึ่ง จิต สอง เจตสิก สาม รูป สี่ นิพพาน นิพพานเป็นธรรมชาติที่พ้นจากกิเลส พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นิพพานโดยปริยายมีสองลักษณะคือ สอุปาทิเสสนิพพาน คือนิพพานที่ยัง ไปกับขันธ์ห้า หมายถึง การที่จะประหารกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว กิเลสนิพพานแก่ขันธ์ห้า จิตเจตสิกรูป ยังมีการเกิดดับ สืบต่ออยู่ ยังมีชีวิตอยู่ อนุปาทิเสสนิพพาน คือนิพพานปราศจากขันธ์ห้า